ตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังดูทาง Apple TV Plus อยู่นะครับ กับ Monarch Legacy of Monster สนุกสนุก โอ้ผมว่าสนุกมากเลย ผมว่าสนุกกว่า Godzilla ทั้งหมดอีกอะเออไอหนัง Godzilla Godzilla King of the Monster Kong Skull Island แล้วก็ Godzilla vs Kong เออผมว่านะ ไอ้ Monarch Legacy of Monster นี่สนุกที่สุดเลยอะในเชิงของภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าในเชิงของความเป็นหนัง Godzilla อาจจะสู้อันอื่นไม่ได้ เพราะมันดูฝรั่งไป มันดูไม่ค่อยมีจิตวิญญาณแห่งความเป็นก็อดซิลล่าแต่พล็อตมันสนุกครับ มันแบบชวนติดตามว่าอะไรเป็นอะไร แต่ตอนนี้เรามีหนังก็อดซิลล่าที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นก็อดซิลล่าเข้าฉายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ Godzilla Minus One นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าน่าจะไม่ได้ดูนะครับ เห็นว่าจะไม่ฉายโรงบ้านเราเนาะ แล้วก็จะฉายโรงเฉพาะที่ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาเท่านั้น เราก็ต้องหาดูทาง น่าจะต้องรอดูทางสตรีมมิ่งนะครับ ดังนั้นยั่วน้ำลายกันนิดนึงก่อนแล้วกัน เปิดตัวมานะครับ Godzilla Minus One นะครับ หนังที่เป็น เรื่องราวเหตุการณ์หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในประเทศญี่ปุ่น เปิดมาเนี่ย 28 รีวิวใน Rotten Tomato ปัจจุบัน 100%เต็มนะครับ 100%เต็ม ตัวหนังเนี่ยกำกับโดยคุณ Takashi Yamasaki Takashi Yamasaki คือใคร Takashi Yamasaki คือ Always Sunset on 3rd Street Takashi Yamasaki คือ Parasite ภาคแรก Takashi Yamasaki คือ Stand by me Doraemon ตายห่าโคตรเก่งเลยไอ้หมอเนี่ยทำหนังทีนะโอ้น้ำตาแตก <laughs> ฟากฝั่งแห่งความซาบซึ้งตรึงใจนะ หายห่วงเลย แล้ว Takashi Yamasaki เคยทำก็อดซิลล่ามาแล้วรอบหนึ่ง แต่ไม่ได้ทำหนังก็อดซิลล่าทำใน Always Sunset at 3rd Street เลย เขาทำฉากก็อดซิลล่าแล้วตอนนั้นแฟนๆก็อดซิลล่าก็โอ้ตายห่าเจ๋งมาก แล้วคราวนี้เขาได้มากำกับก็อดซิลล่าเต็มๆนะครับ Takashi Yamasaki มากำกับก็อดซิลล่าแล้วมันน่าสนใจตรงไหน บอกแบบนี้ได้เลยครับว่า เพราะว่าก็อดซิลล่าปกติเนี่ยสำหรับคนที่ดูก็อดซิลล่าเป็นจะรู้ดีครับว่า อย่าไปบ่นเรื่อง story ฝั่งคนเยอะเนี่ย ห้ามบ่นเพราะว่าก็อดซิลล่าหนังมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด มันก็จะเปิดด้วยแกวกแกวกนิดหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะหายไปเลยตัวสัตว์ประหลาดเดี๋ยวก็จะโผล่มาแวบๆ ก่อนที่จะมีฉากใหญ่ๆ ที่จะโผล่มาตอนท้ายทีหนึ่ง รวมฉากสัตว์ประหลาดยักษ์ทั้งหมดน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก็มันทำแพงอะเนาะ แต่ ส่วนใหญ่แล้วไอ้ part เนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องมนุษย์ที่มันเป็นส่วนใหญ่ของหนังก็อดซิลล่ามาโดยตลอดเนี่ย รวมนี่ผมหมายรวมทั้งญี่ปุ่นจนมาถึงของฝรั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Godzilla King of the Monster Skull Island Godzilla vs Kong คืออะไรก็ตามเนี่ยที่ทำกันมาตั้งแต่ 2018 นั่นน่ะ เรื่องคนมันไม่สนุกครับมันอะไรก็ไม่รู้มันก็เป็นเสริมๆนะครับเราก็รอดูก็อดซิลล่ามันต่อยกับคิงคองเขามันชิบหายเลยแต่คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่า Takashi Yamasaki ทำเนื้อเรื่องฝั่งคนดีมาก เพราะว่าหนังเนี่ยมันเล่าเรื่องราวหลังจากญี่ปุ่นโดนระเบิดปรมาณูไปในสงครามโลกครั้งที่2หนึ่งนะข้อดีที่เขาวิจารณ์กันว่ามันทำมาได้ 100% เต็มนะ หนึ่งคือ มันซาบซึ้งตรึงใจ เรื่องราวมัน emotional มากๆในเรื่องราวฝั่งมนุษย์ 2มันเทิดทูน ก็อดซิลล่าต้นฉบับแล้วมันก็เต็มไปด้วย Original Spirit ครับ ดังนั้นแฟนๆก็อดซิลล่าเขาก็กรี๊ดกันแหละครับคือไอ้ก็อดซิลล่าเก่าเนี่ยไอ้ชินก็อดซิลล่าเนี่ยถามว่ามันสนุกไหมสนุกนะแต่มันสนุกแบบกวนตีนแปลกๆนะครับแบบมันย่อกย้อนเรื่องการเมืองมันมีก็อดซิลล่าที่เป็นอะไรวะเนี่ยร่างหนึ่งร่างสองแล้วเป็นตัวแบบ โหอะไรวะเนี่ยแต่มันก็เจ๋งแปลกๆอะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบเหรอจิตวิญญาณหนังก็อดซิลล่าไหมอันนั้นผมไม่แน่ใจเพราะว่า ก็อดซิลล่าไอชินก็อดซิลล่ามันยืน อยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยครับไอตัวเต็มวัยอะนานมากเลยครับก่อนที่มันจะฉายไอไฟดิสโก้อะชวบอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเขาก็กรี๊ดกันทั้งโรงแบบนั้นน่ะอันนั้นน่ะผมไม่แน่ใจมันเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งหนังก็อดซิลล่าหรือเปล่านะแต่ว่าโอ้โห เขาว่ากันว่า Godzilla Minus One เนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณของความเป็นก็อดซิลล่าครับ แต่เหมือนที่คุณ SNK บอกครับ ไม่ได้ดู <laughs> ไม่เป็นไร รอดูทางสตรีมมิ่งก็แล้วกันหลายๆเรื่องเราก็ได้ดูในสตรีมมิ่งแล้วมันก็สนุกดีครับหนังดี บางทีมันก็แหกระบบออกมาได้นะฮะเราก็รอดูแล้วกันอีกหนึ่งเรื่องที่มันเกี่ยวกับก็อดซิลล่าแล้วก็เป็นการทำความเข้าใจกับหนังก็อดซิลล่าทั้งหมดทั้งมวลอันนี้คุณแมทแชงแมนนะครับคนกำกับMonarch The Legacy of Monster เนี่ยหนังก็อดซิลล่าอีกชุดหนึ่งที่เป็นซีรีส์อยู่ทางสตรีมมิ่งเนี่ยแกออกมาให้สัมภาษณ์ครับพูดถึงจิตวิญญาณโดยรวมของหนังก็อดซิลล่าแกพูดสั้นๆง่ายๆครับก็คือหนังก็อดซิลล่าเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องของมนุษย์เป็นหลักนะ หนังถึงแม้มันจะชื่อก็อดซิลล่าแต่ว่าจากหัวใจของจักรวาลก็อดซิลล่าหรือว่า Monsterverse เนี่ยมันคือการเล่าเรื่องราวของตัวละครมนุษย์ แมทชังแมนบอกว่าหนังก็อดซิลล่าโดยตลอดนะโดยเฉพาะ Skull Island เนี่ยเราเต็มไปด้วยตัวละครดีๆทั้งนั้นเลยซามูเอลแจ็กสันจอห์นกูดแมนจอห์นซีไรลี่บรีลาสันทอมฮิดเดิลสตัน เจ๋งๆทั้งนั้นเลยเป็นเจ๋ง character เต็มไปหมดเลย แล้วเรื่องโดยรวมเนี่ย มันก็ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ ต้นฉบับที่โตโฮทำแล้ว ว่าหนังก็อตซิลล่าจะเป็นการเล่าเรื่องราว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ในก็อตซิลล่าบุกขึ้นมามีการต่อสู้กันของสัตว์ยักษ์ต่างๆนะครับผ่านมุมมองของมนุษย์เขาเรียกว่าเป็น story from the ground level เรื่องเล่าจากมุมมองที่ติดพื้นเลยของมนุษย์อย่างเราๆไม่ได้บินขึ้นไปเล่าในมิติมุมมองแบบสายตา สูงกว้างใหญ่แบบก็อดซิลล่าอย่างนั้นครับดังนั้นเราโดนอะไรบ้างเนี่ยมันเป็น จิตวิญญาณหลักของหนังก็อตซิลล่าครับดังนั้นเลิกบ่นกันได้ถ้าหนังก็อตซิลล่ามันจะมี story ของคนอยู่ในนั้นเยอะๆ <laughs> ใช่ผมก็อยากดู Minus One ใน IMAX นะแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ต้องทำใจนะครับไม่ได้ดูก็คือไม่ได้ดูอ่ะ